คุบเครือแล้วน้องที่มันรีวิวคลิปเอิม ดูที่ไหน
จะกลับบ้านแล้วเหรอครับ
ท่านดีนะ นี่สวยน้อย
จะกลับบ้านแล้วเหรอครับ
ค่ะกลับแล้วค่ะ
ทำไมหน้าตาไม่สดใสเลย
กลับบ้านเลย
คิดถึงบ้านบ่ ฮะ
ถึงแล้วเนาะนะมาหลายวันแล้ว
เป็นยังไงฉลอง200,000 ซับวันนี้ดีใจไหม
ก็ดีใจค่ะ
สนุกไหม
ก็สนุก
สนุก
จะกลับบ้านแล้วก็ กลับบ้านก็กลับ เนาะคุณย่า หลายวันนะไม่ได้เจอน้องอีกเนาะ
มาหลายวันแล้วดิ
มาหลายวัน
ไม่ไปโรงเรียนก็ไปถึงเสาร์อาทิตย์อีกเนาะคุณย่า
จะถึง เสาร์อาทิตย์อีกก็หลายวันอยู่
ไหนค่าแรงเขาเมื่อกี้อยู่ไหน
ไม่ให้เขาแล้ว
ให้เท่าไหร่
ให้300
ให้ผิดแล้ว
ให้เขาอีก
ให้เขา1,000เลย
แต่ว่าไม่ได้ถือแบงค์พันมาหรอก
วันหลังอ่ะวันหลัง
ทำงานหลายวันได้
หลายวันแล้วเหรอ
มาช่วยทำงานหลายวันทำไมไม่ถามผู้จัดการทางนี้หน่อย
ให้ผู้จัดการ
ผู้จัดการไหมก็ไม่อะ แม่ให้น้อยเกินวันละ100บอก ถึงได้4 วันในวันละ100ไปโรงเรียนไม่ได้อาทิตย์หนึ่งเลย
ไปเอามาเลยให้เขาเล่นกับช้างก่อนบอกสุพรรษาก่อนมา มาเร็ว เมื่อกี้ไป รับนักท่องเที่ยวนะครับ พาสิริมงคลไปนะครับ ได้ค่าแรงมา600นะครับ ก็ รับแขกด้วยนะครับพ่อใหญ่ SRITHAPTHAI ครับเมื่อเช้าก็ได้ นิดๆหน่อยๆนะครับเอามารวมกันก็ว่าจะให้ น้องฟิล์มเขาไปโรงเรียนสัก1,000นะครับผม เพราะว่าเขามาอยู่ช่วยงานหลายวันเลยนะครับ ไม่ใช่ถ่ายแค่คลิปนะครับ หุงข้าวหุงปลาให้กินนะครับผม แล้วก็ ทำความสะอาด เก็บกวาด น้องช้างนะครับหลายๆเชือกโอ้ รู้จังเลยเนี่ยเล่นด้วยกันมาหลายวันแล้ววันนี้นะ เอาหางกอดรัดเขาไว้เลยนะ อ่ะเดี๋ยวไปบอก นี่ก่อน ไปบอกยักษ์น้อยก่อน มั่งเรียกอเรียกเสือนึกมั่ง เรียกเสือนึก พี่ฟิล์มจะกลับบ้านแล้ว จุบแก้มก่อนเร็ว จุบแก้มพี่ฟิล์มก่อน อ่ะจุบหอมแก้มแล้ว จุบแก้มจุบจุบจุบ อ่ะจุบ พี่ฟิล์มตั้งใจเรียนนะ จุบ <laughs> อ้าวแม่วันจันทร์จับแม่วันจันทร์ด้วยจับแม่วันจันทร์ด้วย อ่ะพี่อ้อพี่อ้อพี่อ้อ พี่อ้อพี่อ้อก่อน เรียกเสือไอ้ชุนีนางนึเอา จุบพี่อ้อก่อนเร็ว เอา เดินมาเลยครับเอา จุบ เดินมาจุบเร็วเอา จุบพี่อ้อก่อนเอา เอา ก่อนจะกลับบ้านนะครับ ก็ เอาแล้วครับ ร้องเหมือนรู้จังเลยครับ <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปส่งพี่ฟิล์มก่อน ไปส่งพี่ฟิล์มกลับบ้านก่อน แล้วค่อยมาเจอกันใหม่ เสาร์อาทิตย์หน้า ไปส่งพี่ฟิล์มกลับบ้านเด้อ ไปเลย ไปส่งพี่ฟิล์มกลับบ้านวันนี้ฉลอง200,000 sub เสร็จแล้วก็ ไปตั้งใจเรียน ขี่พี่มงคลด้วยวันนี้ได้ทิป
เนี่ยแกต้องเปลือกไหม ไอ้กันก่อนปากคำเช้าปากคำมา
ที่ประตูนี่ละ
เขาจะไปส่งพี่ฟิล์มนะฮะ เขาจะไปส่งพี่ฟิล์ม มาเล่นกันตรงนี้ก่อนเล่นกันตรงนี้ก่อนเร็ว
นั่งประตูไอ้นั่งมันจะคัดประตู
นั่งเล่นกันตรงนี้ก่อน โอ้โห นวลเนียครับลูกโป่งวันนี้ฉลอง 200,000 sub กลิ้งกันนะครับ
ตัวรถไหน
คุณย่าจะเอาลูกโป่งไปไหนครับ
จะไปฝากร้านอยู่บ้าน
อ๋อดีๆครับผม
เขาอยากได้แสนทรัพย์เหมือนกัน
ใคร
เด็กบ้านเราเขาว่าทำไมไม่ไป้
โอ เดี๋ยวเอา
ฉลองเด็กนักเรียนบ้านเรา50 คนเองเขาว่า
ให้ถึง300,000คนเดี๋ยวจัดใหม่
วันไหนเขาจะได้รายงานบอกครูเขาว่าเดี๋ยวค่อยถามเจ้าของเขาก่อน
เดี๋ยวถึง300,000ก่อนค่อยจัดใหม่ครับไม่เป็นไร เนาะสุพรรณษาเนาะ
เขาอยากได้เหมือนกันเขาได้ยินข่าวว่า
พี่ฟิล์มพี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มไปโรงเรียนต้องตั้งใจเรียนนะพี่ฟิล์มนะ เอาแบงค์พันมาให้เขาช่วยทำงานหลายวัน
เอาอันนั้นมาคืนแม่
เอา300คืนให้แม่ไป
กระเป๋า สีชมพู ต้องมาคืนแม่แล้วนี่
มันต้องใช้นะครับเพราะว่าเขาก็เป็นสาวแล้วเขาก็ต้องใช้เครื่องสำอางเครื่องอะไร
ทำงานได้หลายอย่างวันนี้ก็ไปช่วยย่าขายของก็ได้
คุณพ่อเข้าใจอยู่นะครับ
อะไรก็ได้เหมือนกัน
วันนี้มาช่วยขี่ช้างคุณพ่อกลับบ้านด้วยเพราะว่าคุณพ่อก็ ขี้เกียจขี่เหมือนกันนะครับขี่ช้างนี่ เนาะสุพรรษา
น้องไม่ใส่ไว้ใน
พ่อก็จะเลยว่าจะให้1,000
ให้ถึงอาทิตย์เด้อนี่
ให้ได้ทั้งอาทิตย์เด้อ
พี่ฟิล์มจ๋าพี่ฟิล์ม โอ้ วันนี้สุพรรษาแต่งตัวนะครับ แต่งตัวฉลอง200,000 sub ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ส่งผ้าชุดช้างมาให้นะครับผม ได้ทำชุด คลุมหลังให้กับสุพรรษาด้วยนะฮะ โอ้หยอกล้อคลอเคลีย หยอกล้อคลอเคลียกันใหญ่เลยครับผม
โอ้ยนาง เพิ่มเรียกกันอ้อนกินชิมได้
พี่ฟิล์ม อยากให้ถึงเสาร์อาทิตย์เร็วๆจังเลยพี่ฟิล์ม อยากให้ถึงเสาร์อาทิตย์เร็วๆจังเลยอ่ะพี่ฟิล์ม สุพรรษา <laughs> ตัวเองนี่ก็เนาะ รู้อะไรขนาดนี้ลูกแสนรู้จังเลย วันนี้เด็กๆมาโอ้โหสุพรรษาในวิ่งแจ้นเลยครับกับพี่ฟิล์มครับ เนาะพี่ฟิล์มเนาะ รักพี่ฟิล์มจังเลยอ่ะ หนูรักพี่ฟิล์มจังเลย เอา
กลับบ้านได้แล้วอย่าลอกตามรถเด้อ
จะกลับบ้านแล้วอ้าวคุณย่าขึ้นรถอ้าวพี่ฟิล์มขึ้นรถ
ย่าจะไปก่อนนะ อย่าวิ่งตามเด้อ
อ้าวพี่ฟิล์มขึ้นรถสิ
นั่นอย่าวิ่งตามรถย่าย่าจะกลับบ้าน ไม่ไป วิ่งมาอีก
ส่งพี่ฟิล์มนะ โอ้ไม่ให้พี่ฟิล์มไปครับ ไม่ให้พี่ฟิล์มไปเลยอ่ะ เอาไงดีเนี่ยคุณแม่ เขาไม่ให้พี่ฟิล์มไปอ่ะเอาไงดี
ไปก่อนนะ
อยากให้พี่ฟิล์มอยู่เป็นเพื่อนอีกอ่ะ พี่ฟิล์มเดินไปเอามาปิดคลิปตรงนี้อ่ะ ไม่เป็นไรอ่ะไม่ต้องไปกับเขาอ่ะบอกท่านผู้ชมก่อน
ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Family ศรีเทิร์นด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผม ไม่ยอมให้พี่ขึ้นรถนะครับโอ้เสาร์อาทิตย์หน้าลูกเสาร์อาทิตย์หน้า เสาร์อาทิตย์หน้าไม่เป็นไร
แม่ทำไม่ดังเพราะเราต้องรอรอเลยก็เป็นเลยค่ะ ยังไม่มาค่ะ
เอาคุณแม่ไปดูน้องหน่อย
อืม น้องอยู่กับเราคนอยู่
เอาพี่ฟิล์มขึ้นรถเร็ว
มาลงมามา
มาขึ้นรถขึ้นรถ
มาลงมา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 สาวมา
ขึ้นรถเปิดประตูขึ้นเลยลูกเปิดประตูขึ้น
มาสาวมา มา
ไม่ยอมให้พี่ฟิล์มขึ้นรถครับผม
ไป ไปเร็วเดี๋ยวไป
เอาปล่อยไปแล้วแค่นี้แล้วเอาไม่เป็นไรครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ สุพรรษาไม่ยอมให้พี่ฟิล์มขึ้นรถนะครับผม เราก็ให้รับชมกันเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับเสาร์อาทิตย์หน้าเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับ
มาหาแม่มามา